หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ้าวสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพ่อแบงค์มีน้ำเป๊ปซี่มาใหม่เฮ้ย
เฮ้ย
ก้อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
น้ำดองซีอิ๊วเกาหลีเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
วันนี้นะครับพ่อแบงค์จะมาทำนี่เลย เมนูปลาแซลมอนดองซีอิ๊ว ไข่ดองซีอิ๊ว กุ้งดองซีอิ๊ว ว้าว
ซีอิ๊วหมดเลยเหรอ
น้องบิงรู้ไหม เมนูนี้เป็นเมนูสุดโปรดของพี่เบสเลยนะ
ซีอิ๊วหมดเลยเหรอ
ใช่เป็นน้ำดองซีอิ๊วทุกอย่างเลย เป็นแบบเกาหลีเกาหลีเลยนะ
<laughs>
<laughs> ไม่กิฟน้ำดองซีอิ๊วอันนี้ซื้อมาจากไหน
น้ำดองซีอิ๊วอันนี้นะ เป็นแบรนด์ใหม่ของแบรนด์ Oh Seoul Good
โอ้ so good
ปัทโทเกาหลีตัวนี้ ออกเสียงถูกไหมคนอีสานอะคอมเมนต์มาหน่อยนะแม่ออกเสียงไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อ น่าจะถูกนะ
อันนี้เป็นแบรนด์ของเพื่อนแม่เองนะเขาบอกว่าน้ำดองตัวเนี้ยแค่เทลงไปในวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้
อืม อือหือ
ทิ้งไว้ สี่ถึงแปด ชั่วโมงก็ทานได้เลย
ฮะจริงปะเนี่ย
เราไม่ต้องมาทำน้ำให้ยุ่งยากเลยนะ แค่มีขวดนี้ก็โอ้เข้าถึงเกาหลีได้เลย
อร่อยได้เลยเนาะ
ไม่ต้องไปถึงเกาหลีเลยค่ะ
ว้าว งั้นเรามาลองเลยดีกว่าไหมกิฟ
โอเคค่ะ
อืมหืม
หืมกลิ่นเหมือนเลยอะเหมือนที่เราไปกินเลยอะพ่อ
ไหนลองให้บิงดมสิ เป็นไง
ใช่
บิงเคยกินเหรอโอ๊ยแม่ลืมเขาบอกว่าต้องเขย่าขวดก่อนนะ
<laughs> เป็นกลิ่น อ๋อเขย่าขวดเพื่อให้ตกเพื่อโอ้โหโอ้โหไม่กิฟเขย่าแล้ว
อ้าวก็หนูรู้ว่าหนูได้
<laughs> บิง บิง บิงช่วยแม่เขย่า
อ๋อเขย่าอันนี้เหรออ๋อไม่ใช่เหรอแม่
ใช่
เขย่าขวด
ลืมโทษค่ะโทษค่ะ
ไม่ใช่ขยาย
โอ้ยขอโทษขอโทษเขย่าเสร็จแล้วก็
อะไร
เปิด
หัวเป็นฟองเลย
ดื่มได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่กิฟ
อ๋อไม่ใช่ละค่ะโทษโทษ
เป็นน้ำดองซีอิ๊ว
เขาบอกว่าเติมลงไปให้ท่วมวัตถุดิบของเราก็ให้ท่วมไข่อันนี้นิดนึงนะใส่ลงไปเล
โอ
ย้
หนูดมกิน
โอ
น
้
อันนี้
อๆเลยมันจะท่วมยังไงอะไข่มันลอยอะ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงเหรอ
โอเค
โอเคได้ไปแล้วง่ายมากๆใช่แล้วเราก็ขออนุญาตใช้มือนะคะแม่ล้างมือแล้วอันนี้ทำกินเองกันที่บ้าน
โหแค่นี้เหรอแม่กิฟ อ๋อ เราก็จะมาใส่กระเทียม
ตามตามความชอบเลย
ได้ไหม
ตามความชอบของแต่ละบ้านเลยเนาะ
อ่ะ ใช่เลย
ใส่พริกนิดหน่อยเนาะ
ใส่พริกนิดหน่อย น้องบิงจะโรยงาแล้วนะครับทุกคนโอ้น้องบิงช่วยทำ นี่ทุกคน
เสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งเมนูกับไข่ดองซีอิ๊วเกาหล
โอ้โห
ี
ง่ายมากเลยแม่กิฟ
ไวมากๆ
แม่กิฟครับ แล้วเราต้องดองไว้กี่ชั่วโมง
สำหรับไข่เนี่ยเขาบอก สี่ถึงแปด ชั่วโมงไม่ควรเกิน
อ๋อ
แปด ชั่วโมงนะคะเขาแนะนำมาบอกว่าเพราะว่าจะทำให้รสชาติของวัตถุดิบรสชาติของไข่เนี่ยมันจะแบบไม่อร่อยมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไป
มันจะเพี้ยนไปเนาะ โอเค
อ่ะเก็บไปก่อนนะเมนูแรกเมนูต่อไปเป็นกุ้งเลยละกัน
โอ
ก็เหมือ้นกันเลย
โอ
เขย่า
้
โหขยะอีกแล้วแม่กิฟ อื
เสร็จไปแล้วค่ะกับเมนู
ม กุ้งดองซีอิ๊ว
เย้
ทุกคนพ่อแบงค์อยากกินแล้วว่า
รอก่อนอีกแปดชั่วโมงค่ะ
โหแปดชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้ไหม
สี่ชั่วโมงก็ได้แต่ว่าแม่ก็ไม่รู้
ถ้าถ้าตามที่เขาแนะนำอ่ะ
สี่ถึงแปดชั่วโมงสี่สี่สี่ชั่วโมงก็ได้แหละ
เออถ้าสี่ถึงแปดชั่วโมงก็แล้วแต่แบบว่าถ้าเราไม่มีเวลาเราก็กินสี่ชั่วโมงได้ โอเค
เมนูสุดท้ายเป็น
โอ้เมนูสุดท้ายเมนูนี้พ่อแบงค์ชอบกินมาก
เป็นแซลมอนเดี๋ยวแม่จะแบ่งไว้แซลมอนเขาบอกว่าแค่สี่ชั่วโมงก็พอค่ะพ่อไม่ต้องถึงแปด
อ๋อ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเขย่าน้ำแล้วก็ใส่เลยค่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับไข่ดองซีอิ๊วกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็ปลาแซลมอนดองซีอิ๊วของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นเนาะทิ้งไว้ประมาณสี่ถึงแปด
แช่ตู้เย็นไว้
ชั่วโมง แซลมอนดองซีอิ๊วแล้วที่สำคัญมีไข่ดองซีอิ๊วด้วย นี่กุ้งดองซีอิ๊วงั้นเรามากินกันเลยดีกว่ามาเริ่มเลยครับเดี๋ยวพ่อแบงค์ชิมก่อนเลยนะแม่กิฟ ชิ้นใหญ่มากเลยดูนี่ อืม อย่างนี้เลย
กินแบบไม่จิ้มเลยนะ
อืม
เป็นไง บอกแล้วผ่าน
อืมทาน
เหมือนมาก
กลมกล่อมดีนะไม่นึกว่าจะเค็มน้ำน้ำกลางดีนะอืมซดน้ำได้ด้วย
ไม่เค็มไม่หวานเกินไปกำลังแบบ กลมกล่อมเลยอะ
อืม กุ้งกุ้ง
กุ้งอันนี้แม่ก็แกะครั้งแรกนะไม่ค่อยเก่ง
อืม กุ้งนี่เขาต้องกินอย่างนี้เลยไม่กิฟ
เหรอ
นี่จับหางขึ้นมา เขาจะมีหางให้จับ
อืมเด้งๆเลยอะ
จิ้มลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ อืม
เป็นไง
เนื้อกรอบแล้วก็ไม่คาวด้วยแม่กิฟ
ใช่
อืมดูดได้เลยอ่ะ
น้ำเขาแบบทำให้แบบกุ้งแบบรสชาติพอดีเลยพ่อตรงนี้
อืม
ของอร่อยเลยนะ
เหรอ ถ้ามีกิมจิกินคู่ตัดเลี่ยนได้เลยเนาะ
อยากให้พ่อลองชิมอันเนี้ย
ไข่ดองเนาะ
ไข่ดองกินกับข้าวหน่อยไหม มันจะไม่ค่อยแตกอันนี้มันเริ่มสุกดีแล้ว
กินแล้วนะครับ นี่กินครั้งแรกของพ่อแบงค์เลยนะ คือไข่มันเหมือนแบบ
เหมือนไข่เลยไหม
เหมือนมันมันมันเป็นเม็ดเม็ด texture มันอะ texture มันเป็นเม็ดทรายอะนิดนิดขอบขอบ อร่อยอยู่ ไม่ไม่คาวจริง
ไม่มีกลิ่นไข่เลยเหรอ
ๆอืม
มันมันเลยเหรอพ่อ
เอาข้าวมาอีก
พ่อนี่เขาให้กินคู่กับอันนี้ด้วยสาหร่ายจะได้เข้ากันใส่ข้าวไป
ทำยังไงอะสาหร่ายใช้ทำยังไง
ข้าวนิดนึง
อืม แล้วก็
ก็พ่อจะเอาอะไร
เอาอ่ะลองแซลมอนก่อน
ไปตักมา
แซลมอนมันชิ้นใหญ่อะ
ช่ำๆชิ้นเขาใหญ่แต่ว่าบางก็เอาพริกหน่อยไหม
อย่างนี้เหรอ นี่ใช่ไหมพริกเม็ดหนึ่ง
อืม
แล้วก็
ซีฟู้ดนิดนึงไหมหรือกินอย่างนี้เลย ซีฟู้ดนิดนึง
นี้เลยใช่ไหม
ใส่ไปเลยเข้าได้
มันจะเข้าปากได้ไหมอ่ะ
อือหือ
อืม อืม เออเข้ากัน
ได้นะเข้ากันมากอะแกล้ม
อืม ไหนขอสาหร่ายหน่อย งี้นะ
ใช่ พ่อมันจะหยดนะต้องรีบวับเลยนะ ไง
อืม
อร่อยจริงๆนะไม่จกตาจกตาไหม
เดี๋ยวพ่อท้ายแม่ชิม ไข่ไหมไข่
ไม่ไม่ไม่
พ่อจะป้อนแม่แล้วนะ อ่ะ มา อ้าม อืม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
ก็โอเคเนาะ
จริง
อืม
ไม่ก็โอเคโอเคเลยอ่ะ
อืม หาซื้อได้ที่ไหนนะ
เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดให้
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้เลยนะ
อืม พ่อแบงค์กินแบบ ไม่พูดไม่จาอะไรเลยงั้นก็พวกเราก็ขอตัวไปกินกันต่อก่อนนะ ให้พ่อแบงค์กินให้หนำใจก่อนเผื่อเขาจะแบบ จกจกอะไรอย่างนี้กิน
อืม จะได้ไม่ต้องเกรงใจนะ
โอเค ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้น้ำดองซีอิ๊วเกาหลีเนี่ย ก็ ไปสั่งซื้อได้ ตามนี้เลยเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะ ฝากช่วยอุดหนุนด้วยสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง บริ้งค์ไบรท์ ด้วยนะ แล้วแล้วนี่อันนี้ก็มีช่องนะ ช่อง โอ เอ็น Story เข้าไปดูได้ เขาจะรีวิวที่กินเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
มีอาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ก็ลองไปดูช่องนี้ได้เลย โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง บริ้งค์ไบรท์ ด้วยนะ บ๊ายบาย